หลังกล่อง3ตัวหลังกล่องบันได3ตัว วิ่งไปลงรถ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 กำลังวิ่งอ้อมไปหลัง เรา หลังคุณไปต่อระวังนะ 3คิวจังหวะนี้ไป2คิว ทำ เหลือตังค์อยู่500 บาทปกติมันได้600ไม่ใช่เราได้ เกือบ ได้หมวกกันน็อกไม่ใช่เหรอ หมายเลขหนึ่งระวังเลขหนึ่งระวังนะล่างมึงนะล่างมึงนะ
เอ็นแล้วเหรอ
First blood.
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
โอ้โหยิงหัวกูคืนเฉยเลย
อุ้ย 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 ออกมาออกมา
กำลังไปกำลังไปกำลังไปโอ้ยยิงกูโดนเฉยยิงกูโดนเฉย แสบตูดจี๊ดจี๊ด หลังกำแพงหนึ่งตัวหลังกำแพงหนึ่งตัวหลังกำแพง นั่นไงนั่นไงนั่นไงแม่งยิงกูแล้วยิงกูแล้ว
เดี๋ยว
นั่นแน่ เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซื้อเกาะก่อนดีกว่าไม่ต้องซื้อแมงลักษณะซื้อเกาะดีกว่า ไหนวะ แต่ละคนแรงอะไรบ้างเนี่ย ดาวหนึ่งดาวจะดาวโอ้โห
พี่
โหดจัดโหดจัด เผลอเป็นไม่ได้เผลอทีเดียวล้มอย่างเดียวเลย ขอบคุณครับโอ้ skill จอกขอเปล่าวะเนี่ย ด้านบนบนนั้นหนึ่งตัว ดาว เอากูแล้วเอากูแล้วเอากูแล้ว อยู่บนหน้าต่างไปยิงที่อื่นดีกว่า หาที่ยิงอื่นดีกว่า ระวังนะระวังนะ
First blood.
เออจังหวะนี้ รัดเพื่อนทั้งนั้น เฮ้ย
พี่โหดเกิน
อยากได้สไนจุง นี่ไง ซื้อสไนเรียบร้อย เดี๋ยวนะทิ้งกระสุนเพื่อนเลย กระสุน เก็บได้เลย
อืม กัน
เฮ้ย เอ้าโดนหัวทำไมไม่ล้มวะ
ใส่หมวกก็พี่
ไม่โดน 600นะ เอ้าแต่ก่อนก็โดนกัน เนี่ยโดนตัว โดน1,600นะ1,600ไม่ล้มได้ไง
First blood.
โอ้ย
อืม อืม
แม่
แตก แตก
Double kill.
เท่
อ้า
โอ้ยกลับขึ้นแรงอื่นแล้ว ขึ้นแรงอื่นแล้ว ตันลาเด
พี่ขอเล่นด้วยได้ไหมพี่
พี่เหรอ
ครับ
เล่นได้เล่นได้เล่นได้แต่พี่